เอาชามไปใกล้ๆนิดนึง กวางตุ้งไหมลูก อืมมา เดี๋ยวมาเอาให้ กินได้จริงๆเหรอลูก กินเป็นจริงๆเหรอ อือหืออื้อหือ อือหืออื้อหือ ทำไมอ่ะ นี่หมามาตัดแล้วนะลูก หมามาตัดแล้วมันยังมันยังยาวอีกเหรอ กินจริงไหมอ่ะอืม กวางตุ้ง อคินจะกินผักกวางตุ้งแล้ว ไหนกินผักกวางตุ้งให้ดูสิ เฮ้ยผักกวางอ้าว นี่มันลูกชิ้นนะลูก อืม เอามา ผักกวางตุ้งดีกว่า อืมผักกวางตุ้งก็แม่กัน อืม